และที่อยู่ด้านหลังของมิกกี้และก็พี่นันณขณะนี้นะคะ ก็คือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุค่ะ ประเพณีอันยิ่งใหญ่สวยงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ใช่คนนิจิวะสลาเฮโย
ทำอะไรเจ๊
ซ้อมไม้มิกิเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่นี่ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุของที่นี่เนี่ยโอ้เขาเป็นแบบว่าอินเตอร์
ค่ะ อ๋อ อือหือ
เพราะว่ามีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะมาก
อ๋อ
ไม่ใช่ระดับประเทศอย่างเดียวแล้วตอนนี้
อ๋อแสดงว่าที่เมื่อกี้มิกกี้บอกว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแห่งเดียวในโลกด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่เพราะว่าประเพณีนี่มีมายาวนานถึง800 ปีเชียวนะเออ
ค่ะ นะคะฟังพี่นันพูดแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วล่ะนะคะว่าประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุแล้วก็ต้องต่อท้ายเป็นแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาตินะคะจะ
ใช่ นานาชาติใช่แล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามกันขนาดไหนค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับตั้งแต่โบราณกาลเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1700 พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชองค์ที่หนึ่งนั้นท่านได้สร้างเจดีย์นี้ขึ้นมา
โอ
พอสร้างเจ้ดีย์เสร็จนะครับในขณะนั้นพระเจ้าศรีธรรมโศกหรือเมืองเรานี่ปกครองเมืองต่างๆถึง12เมือง
อืม
เลยเรียกว่าเมือง12นักษัตริย์
ค่ะ
ต่อมาเมื่อพระเจ้าศรีธรรมโศกได้สร้างเจดีย์นี้เสร็จก็เป็นการสมโภชเฉลิมฉลองกันเป็นที่ใหญ่โต
ค่ะ
ต่อมาที่ปากพนังนั้นนะครับพบผ้าผืนหนึ่งและผ้าผืนนี้ติดคลื่นติดตมนะครับก็ชาวปากพนังได้ซักไปบูชาพระบรมธาตุเจดีย์ที่ลังกา
ค่ะ
โอ้
นะครับทีนี้จากนั้นมาชาวปากพนังเห็นว่าขณะนี้เราสมโภชพระบรมธาตุเจดีย์ที่นี่อยู่
ค่ะ
ก็เลยเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาเล่าพระเจ้าศรีธรรมโศกพระเจ้าศรีธรรมโศกบอกว่าถ้างั้นผ้าผืนนี้เป็นคู่บุญญาบารมีของพระบรมธาตุเจดีย์ที่
ค่ะ
อืม
นี่เลยเรียกว่าผ้าพระบท เพราะว่าในผ้าผืนนี้เขียนตั้งแต่พระพุทธองค์ประสูติ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ตรัสรู้ปฐมนิเทศและนิพพานเลยเรียกว่าผ้าพระบทเลยแห่แหนกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ขาถือว่าพุทธบริษัททั้งหลายถือว่าเอาผ้าผืนนี้มาห่อหุ้มองค์พระบรมธาตุเจดีย์
ค่ะ
เหมือนกับว่าได้เอาผ้านี้ไปห่อหุ้มองค์พระวรกายของพระพุทธองค์
ค่ะ
ค่ะ
เพราะภายในเจดีย์นั้นมีพระเกี้ยวแก้วเบื้องซ้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้การแห่ผ้าขึ้นธาตุนี้1 ปีแห่ได้วันมาฆะเท่านั้น
อืม
นะครับวันมาฆะเท่านั้น
อ๋อเหรอคะ อันนี้เป็นประเพณีดั้งเดิม
ค่ะ
ครับดั้งเดิมเสร็จแล้วรัชกาลที่6เสด็จรับพระราชดำเนินพระองค์ท่านบอกว่าน่าจะมีวันวิสาขะเข้าบูชาด้วย
ค่ะ
เป็นวัน
ให้เป็น
อ๋อ
สำคัญอีกวัน
ปีละ 2
ค่ะ
หนึ่งค่ะ
ครั้ง
อ๋อค่ะ
ก็เมื่อก่อนมีปีละ2ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาพุทธบริษัททั้งหลายที่มาเนี่ยต้องนั่งรออยู่วันมาฆะวันวิสาขะมันนาน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อมันนานเราก็เลยใส่ไปเลยใน3 365 วันได้ทุกปีได้ทุกวันเลย
แต่ว่าถ้าบรรยากาศแบบคน
อยากจะเห็นบรรยากาศยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่คนมากันเยอะขนาดนี้นี่ต้อง
ค่ะ
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้แล้วก็ปลายมีนาต้นเมษามาเลเซียสิงคโปร์
โอ้โห
วันละรถบัสจะจอดหน้าวัดเนี่ยวันละไม่ต่ำกว่า60 บัส
อือหือ
และวันนี้ช่วงบ่ายท่านจะเห็นผ้าพระบทจากนานาชาติ
โอ้
1เนปาล2อินเดีย3 ลังกา4 จีน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ในภูมิภาคนี้ที่นับถือศาสนาพุทธจะหลั่งไหลเข้ามานะครับกลายเป็นแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติ
นี่แหละค่ะค่ะและนี่ก็คือที่มาที่ไปของประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาตินะคะวันนี้ขอบคุณคุณลุงนฤทธิ์มากเลย
ขอบคุณคุณลุงค่
ครับสวัสดีครับขอ
นะคะ
ะ
ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
บคุณครับ
ค่ะ โอ้โห หนูกี่เห็นไหมคะนี่ถ้าเกิดเราไม่ได้มานี่เสียดายแย่เลยประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากนะคะหนูกิเห็นแล้วเป็นยังไงคะตื่นตาตื่นใจ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจนะคะเพราะว่าเป็นประเพณีที่มีแห่งเดียวเลยนะคะแล้วก็ยังดีนะว่าแต่ก่อนมีปีละครั้ง
ใช่ ใช
แต่ตอ่นนี้มาได้ทุกวันแต่ถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้เมื่อสักครู่คุณลุงนฤทธิ์บอกแล้ว
ต้องมาวิสาขะกับมาฆบูชาเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าถ้าบอกว่ามันหลุดไปแล้วงั้นก็เดี๋ยวปลายมีนาต้นเมษาที่จะมีชาวต่างชาติ
อืม อ๋อใช่
นี่แหละเมื่อกี้ที่พี่นันฝึกไว้ให้คนนิจิวะเนี่ย
ได้ใช้แน่
ได้ใช้แน่นะคะ
เอา ค่ะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นความสวยงามของประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติ
ใช่แต่ก่อนหลังจากนี้ไปนุกกี้เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าพี่พาไปดูให้น้ำลายไหลเลยว่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยที่สำหรับที่นครศรีธรรมราชนี้บ้าง
ค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะพี่นันยั่วแบบนี้แล้วก็ชักน้ำลายไหลตามแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวตามไปดูกันต่อค่ะ
ช่วง Trend in Tour Trend in Tour ของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตอีกหนึ่งแหล่งของดีของฝากที่ขึ้นชื่อและแปลกไม่เหมือนใคร ซึ่งอยู่ที่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง แต่จะเป็นอะไรนั้นตามพี่กิกับพี่นันไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นอกจากเรามากินมาเที่ยวมันก็ต้องมีของฝาก
ใช่แล้ว
แต่ที่อยู่ในมือไม่กี่ตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นของฝากที่ไม่มีใครเหมือน
ใช่
และไม่เหมือนใครด้วยที่นี่ที่ลานสกาอยากจะให้รู้กันไว้ก่อนจะได้เตรียมสตุ้งสตางค์มานะคะกับที่นี่ค่ะกลุ่มลูกไม้ของพี่ไพโรจน์
ไม่เหมือนใครในโลกอืม ค่ะ
แต่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรพี่นางอยากรู้ยัง
อยากรู้แล้วไปดูกันดีกว่า
ต้องถามพี่ไพโรจน์สวัสดี
สวัสดี
ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรอยู่ในนี้เอ่ย
เป็นอากาศดีครับ
อ๋อเอาอากาศมาใส่กระป๋องเหรอคะ
ครับเป็น ครับ ใช่ครับ
ที่ลานสกานี่อากาศดี
ครับ
ที่สุดในเมืองไทย
ในประเทศไทยครับ
Any no tales of what you saw?
Against the evening sky of
แล้วจริงๆแล้วใครการันตีให้เราคะว่าอากาศที่นี่ดีที่สุดในประเทศไทย
เป็นกรมควบคุมมลพิษนะครับ
อ๋อค่ะ
มาวัดให้เลยนะคะ ดังนั้นใครอยากได้อากาศบริสุทธิ์แพ็กเกจนี้ก็ต้องบอกว่าไม่แพงนะคะ
ค่ะแล้วยังไงคะราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับผม 59 บาทครับ
59 บาทแม้จริงๆค่ากระป๋องนะ
59 บาทโอ้
นี่แอบมีน่ารักด้วยว่าชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์อยากจะส่งอากาศดีๆให้ใคร
ไม่ตอนแรกพี่คิดว่าหมดอายุ
เจ้นี่ก็จริงๆเลย
อ้าวเห็นมีแบบว่าให้เขียนอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเออ
อันนี้คือส่งให้ใครก็ได้นะคะ อันนี้เขียนว่าส่วนประกอบสำคัญโอโซน 99.9% แต่ที่นี่พอขึ้นชื่อว่ากลุ่มลูกไม้จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์หลักยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมพี่ไพโรจน์
ใช่ครับครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับเกี่ยวกับพวกของธรรมชาติที่ว่าบางสิ่งก็จะหายากและก็สูญพันธุ์เอามาทำเป็นพวกเครื่องประดับเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวอะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เพโรจน์พาเราไปดูหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ทีนี้มาดูกันพี่นันว่าลูกไม้ที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างจ๊ะพี่ไพโรจน์
ลูกไม้ที่นี่มีเม็ดหมามุ้ยไอ้ลูกสวาด
โชว์เราไปแล้วนี่อันนี้ลูกสวาท
แล้วก็ลูกสะบ้า
นี้เรารู้จัก พระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ว้าวเอ่อ
นี
แล้วก็อันนี้เป็นลูกปาล์ม
ชื่อกิ๊บเก๋มากเลยอ่ะ
เขาเชื่อว่า มีผลทางพุทธคุณด้วยพี่นันเพราะตามชื่อ
เออจริงจริงไหมคะพี่ไพโรจน์
ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะคืออันนี้ก็เป็น ที่อยู่ในป่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ไม่จะบอกว่ากี่เที่ยวป่ามาจะเจอต้นเขานะพยายามจะควานหาลูกที่โคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บออกมาหมดแล้ว
อ๋อ เหรออ่ะวันนี้เจอแล้วได้แล้วได้ที่นี่แหละอืมนะ
ไม่เคยเจอได้แล้ว เหมือนกันนะผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก็ต้องมาที่นี่แหละบอกทางนิดนึงพี่ไพโรจน์
เออ
ครับ
หมู่บ้านตรงนี้อยู่ตรงไหนอย่างไร
เออถ้าจะมายังไง
มาจากในเมืองก็ประมาณ30 กิโลครับ
ก็ไม่ไกลจนเกินไปนะคะดังนั้นก็มากันได้ที่นี่นะคะที่กลุ่มลูกไม้ค่ะที่บ้านคีรีวงศ์มาสูดอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์สวยๆแบบนี้กลับไปฝากส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรพี่นันยังมีอีกเยอะสำหรับรายการเราตอนนี้นะคะ
ค่ะ อืม นี่ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ